สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมออกมาหา ทีมงานนะครับหลังจากเลิกงานแล้วพี่น้องครับโอ้โหบรรยากาศนะครับตอนนี้4 โมงเกือบจะ5 โมงแล้วนะครับ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับพี่น้องครับ นะแล้วก็บรรยากาศแห้งแล้งนะครับ แห้งแล้งกันดารเหลือเกินครับพี่น้องครับ <laughs> ดูครับผม มีแต่โอ้โหไม่มีน้ำมีอะไรนะครับผมแห้งขอดหมดแล้วครับน้ำนะครับ นกนี่ มันไม่อยู่แล้วครับอย่างเงี้ยนะครับถึงอยู่ก็มาช่วงค่ำๆนะครับเพราะว่านกมันห่างแหล่งน้ำไม่ได้ครับมันไม่อยากบินบ่อยนะครับนก นะ นอกจากว่ามันจะอยู่ตาม คืออยู่ในพุ่มครับอาศัยพุ่ม แล้วก็ออกไปกินน้ำอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็กลับมา โอ้โห ช่วงนี้แถวอีสานนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับร้อนสุดๆครับ เอ้า ทีมงานเอาเจ้าของเถียงหรือเปล่าครับนี่ หรือว่ายังไงนี่ ฮะ มายังไงอีกนี่ โอ้หมานหรือเปล่าเนาะนี่ ฮะ <laughs> อาจารย์ใหญ่ผมนะครับผม โอ้โห ขนาดร้อนอะไรไม่สนใจเลยนะครับต่ออย่างเดียว ไอตอนนี้ไม่ต้องนั่นหรอกเนาะแต่ว่าถ้าไม่ได้ต่อนี่แน่นอนยุ่งแน่นอนนะครับเอาว่าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เป็นยังไงเอาถุงอู้เต็มเลยเฉลย
เลย
<laughs> มีแต่เปกับอะไรดิ
กับ
ห่อข้าว
ข้าวจะดักหนู
เอาข้าวอะไรดิ
ข้าวเปลือกว่า
โอ้ข้าวเปลือก
จะให้นก จะให้นกหรือจะให้หนูนี่ ขอก็มาว่าจะไปดักหนู
ผมเอาไปให้นกดีกว่ามั้งผมว่า
สงสัยจะให้นกแหละ
ปืนก็ไม่ค่อยได้ยิงไหนล่ะนกใส่ไว้ตรงไหนบ้างล่ะทีนี้
อยู่ทุ่งนาทุ่งนู้น
โอ้แสดงว่าเราต้องไปฝั่งนู้นเนาะ
เดินไปนู่นไม่ได้
ครับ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 เดินไปฝั่งนู้นนะครับนู้นนกแกอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็ว้าวทำไมได้ถือ
รถชี้ไปเลย
แต่ได้จ้างคาราบาวแล้วพ่อบัตร
โอ้ย
ฮะ
ต่อนกไม่ได้ก็กินนี่แหละ
โอ้เถียงในหน้าเถียงช้ำใจ
นี่
นี่เถียงช้ำใจนะครับผมมันมีอดีตครับ
ไม่เป็นไรก็ธรรมดาแล้วเพื่อนกัน เล่นด้วยกัน
<laughs> มันมีอดีตนะครับผม
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
แต่ก่อนเป็นอดีตตอนนี้เป็นอดีตใช่ไหม
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเป็นไรแล้วของกิน แบ่งกันไป
<laughs>
แบ่งกัน
ได้ละตัวแรกใส่อยู่ไว้ไหนนะพ่อ
อยู่ตัวนี้อยู่โน่นอยู่
โอ
ตีน้บ้านนู่น
อยู่ฝั่งนู้นเลย
เอามันอยู่โน่นละ
ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนทีนี้
นี่ตัวนึงนี่
โอ้นี่ โอ้เห็นเศร้าแล้วครับพี่น้องครับ เป็นไงพ่อมีไหมนก
มีไอ้หลิวตัวนึงมันเข้าไปแล้วมันเหลียวมันเยอะนกมันเยอะ
ฮะ
นกมันเยอะมันวิ่งบินเข้าไป
นกเยอะอยู่
แต่มันไม่
โอ
เฉียง้ไปมาก็บินไปบินมาก็สองตัว
เอาตัวไหนมาวันนี้เอาเจ้า
ไอ้ฟ้าของฟ้าแหละ
ฟ้าประธานกับฟ้าใหม่
ไม่ไอ้ฟ้าใหม่ไอ้ฟ้าใหม่
ได้จับแข้งจับขาหรือยังแต่นู่นมานี่
โอ้ยเมื่อวานมันว่าจะจับแล้วมันจับไปเห็นแต่ขน
เอ้าทำไมหลุด
มันหลุด
ตบพลาดอีกแล้ว
ตัวผ้าอีกแล้วทำใหม่แล้ว
อ้าวขนอะไรขนดำหรือขนเทา
ขนกลางขนคอมันเนี่ยช่วงนี้มันถูกแล้วแต่ว่าไม่รู้
ไม่ขนดำหรือขนเทา
ขนเทา
ขนเทาเนาะ ไม่ใช่ขนดำเนาะ
ไม่มันอยู่ไกลไงมันเถียงกันเรื่องว่ามันไม่เหยียบไอ้ฟ้าประธานจันทร์นั่นแหละ แต่ไปทำไมมันไม่ขานก็นานก็
ขนอะไรหลุดบ้าง
มีขนคอ
ขนลายเม็ดคอใช่ไหม
กับขนปีกนะ
ขนปีก
ตรงปีกตรงอย่างเนี้ย
สนับปีก
สลับปีกอะแค่นั้นแหละ
หางหลุดไหม
หางไม่หลุด
หางไม่หลุด
รู้รอยดิ้น
โอ
นึก้แล้ว
เอ้ามันหลุดได้ยังไงติดขนาดนั้นแล้ว
ดูแล้ว อยาก รู้ว่าเป็นยังไงรู้ไหม
เป็นยังไง
ดางมันตึง
ตาข่ายมันตึง
ตาข่ายมันตึงแล้วพอดีมัน ดินปีนได้ไง
โอ
นกส่วนมากเป็นอย่างนั้น
้
ดูแล้ว
ครับ
จะเป็นอย่างนั้น
คือเอาง่ายว่าที่มันหลุดออกเพราะว่าหนึ่งตาข่ายตึง
ตะข่ายมันตึง
พอตาข่ายตึงแล้วนกดิ้นแล้ว
นกมันดิ้นมันก็มีสิทธิ์ปีนออกได้
มัน <laughs> คือมันเงืองขึ้นได้
ได้โอเค
มันพเยอะขึ้นได้ มันก็เลยดันออก
วิจัยหมดแล้วจะรู้หลายทีครั้งแล้วสังเกตมาแล้วข้างนี้แหละ ข้างโดนประจำนี่แหละ
ครับ ข้างโดนประจำคือหลุดอยู่เรื่อยได้แต่ขนอยู่เรื่อย
ตั้งแต่คนเลยวันนี้ทำใหม่แล้วยังไม่มาเหยียบเนี่ย
<laughs> ทำไมเราจะไม่มาเหยียบนะครับ
เอารูดไปเลยไปดิ
รถเสียหรือยังรถทำให้เขาเสียหรือยัง
โอ้เสียตั้งนานแล้ว
เหรอโอ้
เสียจะไม่ได้ตังค์วันที่15คนนัด
ยังไม่ได้ตังค์อีกแล้ว
เซ็ง
นะครับโอ้โหช่างแบบ
ทำงาน ช่างเซ็น
ช่างเซ็งนะครับเพราะว่าจะเป็นแบบนี้ครับคือเวลาทำงานทีไรนี่คือ จะเป็นแบบลูกค้าแบบเซ็น
ลูกค้าจะไม่มีตังค์จะให้ซื้อแต่อะไร
ครับอ๋อเอาตังค์มาให้ซื้ออะไรก่อน
ค่าช่าง เขาซื้อเองแล้วไม่ไปซื้อเราให้เขาไปซื้อเองราคารำคาญแล้ว
แล้วทำไมไม่เอาตังค่าอะไรก่อนแล้วให้เขาจ่ายค่าจ้างทีหลัง
โอ้ยเขาไม่รู้เขานัดนู่นนัดนี่นั่นแหละ
<laughs>
ให้ก็มาจากค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไรมา จริงก็โอ้รำคาญไปมาก็ปล่อยไป
ครับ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 
ธรรมดาไหมลูกค้า
ตัวพลาดอยู่ไหนนะเมื่อวานนี่ วันก่อนนู่น
โอ้ยอยู่นู่นที่โทรหาน่ะนะ
โอ้
ที่อยู่นู่นบ้านน้องนอกอะไรวะเส้นไปคารังปุ่มนะที่บอกนะ
อ๋อ ครับผมบริเวณนี้คือบริเวณที่พ่อบัตรต่อประจำนะครับผม แล้วก็เถียงแห่งนี้เป็นเถียงที่
ช้ำใจ
ช้ำใจนะครับช้ำใจยังไงพ่อไหนวันนั้นหลบอยู่ไหนนะวันนั้น
จะมาเดี๋ยวผ่านไปแล้วเผาแล้วหลบอยู่นู้น
หลบอยู่ตรงไหน <laughs> เราไม่ต้องหลบแล้วทำไมไม่เดินเข้าไป
ไม่ได้หลบ ก็มันปล่อยเขาทำกันก่อน
<laughs> นะครับเป็นเถียงที่ช้ำใจ
ไม่เป็นไรเราก็ธรรมดาเลยแบ่งกันใช้
นะครับ เย้ยแบ่งกันใจดิไปที่ยังไง
ก็ใช้กันทุกคนแหละ
อะไร
บางคนก็ไปหาคนนู้นคนนี้ไม่เป็นไร
ค่ากรีดยางใช่ไหม
ค่าจิตยาง
<laughs>
ว่าคนมันต้องแฟร์ทุกคนแหละมั้ง้
โอ
เล่นกันอยู่กับมาหากันด้วยกัน
คุณหลอกดาวใช่ไหม <laughs> คุณหลอกดาวนะครับ คำนี้ประจำเลย
วันนี้ก็มีอีกวันนี้
หลอกดาวอีกแล้ว
เสียงนั่นอ่ะไอ้
คุณ
ตัวเล็กอ่ะ
โอ้คุณหลอกดาว
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
<laughs>
ไอ้ตัวมะม่วงไอ้มะม่วงเนี่ยไอ้มะม่วง
โอ้ต้นมะม่วงเหยียบไหมวันนี้
ไม่มะม่วงมะม่วงก็อยู่ได้เสียงนั่นเสียงนั่น
นั่นแหละเหยียบไหมต้นมะม่วงเหยียบไหม
กำลังอยู่กับไอ้เถียงนาเถียงอยู่ ช่วยทั้งปีกูเลย
อันนี้ก็คุณหลอกดาวอีกแล้วนะครับ
อัน นี้ก็หลอกดาวแล้ว เจอแต่ของ
โอเคครับพี่น้องครับ
เจอแต่
โอ้ยไม่ต้องรู้เรื่องหรอกครับเนาะให้ผมกับพ่อบัตรรู้แค่กันสองคนพอแล้ว นะครับพี่น้องฟังเฉยๆแล้วกัน
เจ็บใจเจ็บใจเจอแต่ของไม่ดีอย่างนั้นเลยเล่นเป็นตัวตำตอตัวเอง
คุณหลอกดาวนะครับ
ตัวเองจะตำแต่ตอ
ครับผมก็ไม่
กินกันง่าย
นั่นนะครับพี่น้องครับ พ่อบัตร
แต่น้อง
ช่วงนี้มันลมเนาะครับผม
ลม
ลมนะครับพี่น้องครับก็เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับก็
ใจคน
ไม่มีแต้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เป็น ว่าฮักกัน
รถมอเตอร์ไซค์ไปไหนพ่อรถมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ก็ดีไง
<laughs> วันนี้เดินนะครับผม
มอไซค์ไม่มีแล้วไม่มีตังค์จะซ่อมแล้ว
วันนี้เดินนะครับผม เอาพ่อบัตร
ฮะ อะไร โอ้เสียงนี้เสียง
เถียง ช้ำใจใช่ไหมดิ
บาดใจด้วยเนี่ย เสียงบาดใจ
ต้องทำยังไงบ้างเนี่ยเจอเถียงนี้แล้วเป็นไงพ่อ
เจอเสียงนี้ช้ำใจเนี่ย
ฮะ ฮะ
เล่นกันจนแบนหมดแล้วแถวนู้นน่ะ
โอ้
เขาไถกันจน เกลี้ยงหมดแล้วตัวเอง
<laughs> ดูครับช้ำใจครับผม
ตัวเองก็เอาเหมือนกันแหละเสียงนี้ ตัวเองก็เอา เขาเล่นแต่ก็มาซ้ำ เขามาซ้ำ เขามาซ้ำที่นอน
ก็ใส่สองตัว
ตัว
ครับตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลยนะครับไกลเลย
อยู่ฝั่งอยู่ทางกลับนู่นแหละทุกถูกแล้วมั้ง
ครับ ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับไม่มีนกมาเข้าครับพี่น้องครับ
มันไม่นกมาเลย มันลม
มันเข้ากันแล้วรอบนึง ครับเข้ากันแล้วรอบนึงครับพ่อบัตรนี่คือเป็นคนที่
มันลม
ใส่นกที่สูงมาก ทำไมต้องใส่สูงเลยพ่อบัตรทำไมต้องใส่สูง
ชอบสูง เพราะบางทีมันขึ้นสูงไง
สูตรนี่เพราะอะไร
บางทีมันขึ้นสูงไง
ฮะ
ขึ้นสูงไงแต่ต่ำมันดูไม่
มัน
ดีว่ะ
ดูไม่ดียังไงพ่อ
มันยังไงอ่ะมันต่ำเกินไปว่ะ แต่นกต้องใส่ยอดนู่นทุกที
ครับ นั่นแหละคือว่านี่เป็นคนที่ ใส่นกที่แบบว่าสูงมากเลยนะพี่น้องครับ
ชอบไฟสูงไม่ใช่ชอบไฟต่ำนะ
นกนี่ใส่สูงแต่ว่าคนนี่ใส่ต่ำ
ทุกอย่างต่ำต่ำสูง ไฟต่ำมี
<laughs> นะครับโอ้ ไหนนะตัวหนึ่งอยู่ไหนนะพ่ออีกตัวหนึ่ง
อยู่ต้นไอ้นี้เหมือนกันแหละ
โอ้
กลางทุ่ง
ต้น
นู่น
อยู่ต้นสะเดาเหมือนกัน
เรานู่น
โอ้ มีสระด้วยตรงเนี้ย
นู่นเราต้นสองต้นสามต้นเลย
โอ้ ตรงนู้นเลยโอ้เห็นซากอยู่ครับพี่น้องครับโอ้ยนกอะไรนะ
ไอ้พญาขาว
นกเจ้านั่นน่ะ
พญา
ไม่ใช่เหยียบเลยพ่อนะ
มันสูงแล้ว
<laughs> มีนกเจ้านะครับนก สีขาวๆอ่ะพี่น้องครับอยู่บนพะเนียดนะ แล้ว แสดงว่าได้เดินกลับนะวันนี้มอไซค์แกพังครับพี่น้องครับ ฮะ มีอะไรบ้างมีแต้มไหม
มี
ฮะ
ลูกต่อ
มีแต่นกตัว <laughs> โอ้ดูท่าครับดูท่า
โอ้ ยเป็นคือบอกว่า
ยังไงพ่อ ดูท่านะครับดูท่าโอ้โห
เอา
นึกว่าแย่ไข่มดแดง
แม่นแม่ล่ะ
<laughs> โอ้
จะลงเร็วลงช้าลูก
ตัวนี้ตัวไหนนี่ตัวนี้ตัวเจ้า
ไอ้ฟ้าใหม่
ฮะ
ตัวนี้ฟ้าใหม่
อ๋อตัวนี้ฟ้าใหม่ฟ้าประธานอยู่นู่น
ไอ้ ฟ้าไม่ใช่ฟ้ามืดตัวนั้นน่ะ
อ๋อฟ้ามืดนะครับโอ้โห ฟ้าประธานไม่มา
ฟ้าประธานตายอยู่บ้าน
โอ้ให้อยู่บ้านนะครับ
มันไม่ทันแล้ว
นี่ พะเนียดก็ไม่ลั่นสักข้างนะครับพี่น้องครับ ปกติดี ถ้าเป็นนกพ่อบาทนี่ต้องทนทานนานปี
นี่
ฮะ
ก่อนนี่เปลี่ยนใหม่แล้วทำมาอย่างนี้
โอ
ไปอ้ย่างนี้ จะไม่รูดตามเลย
คือที่มันหลุดเพราะว่าตาข่ายมันตึง
ตึงเมื่อก่อนมันไม่ได้จะปล่อยตรงนี้
พอนกตีนี่ตึงปุ๊บนี่เวลานกดิ้นตัวนี้มันจะ
มันได้ใส่ตรงนี้ มันจะ
เงยขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ จะเป็นแบบนี้ได้อ๋อ
นี่
เพราะว่ามันแรงเนาะว่ะเนาะ
แรง
แต่ถ้ามันแบบอย่างนี้ก็คือให้มันขึ้นอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ว่า มันจะมันตึงไปแล้วมันรูดไปเลย
โอ้ให้รูดเลยแบบรูดเลย
แบบมันจะรูดตกนี้ก็ได้จะข้ามก็ได้อย่างนี้
อ๋ อ แค่นี้เพราะว่าล็อกไว้แล้วเรียบร้อย
เราดึงมาแล้ว ไม่มีสิทธิ์ที่จะออก
โอ้โหไม่มีสิทธิ์ที่ออก
ถ้าให้หลุดไม่มีหลุดถ้ามันจะดูอย่างนี้เห็นไหม
ไม่มีสิทธิ์ออกแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เข้า
นี่เห็นไหม ดู
<laughs> เรียกว่าไม่มีสิทธิ์เข้า
นี่ ถ้าเวลานกมันจะถูกใช่ไหมมันจะอย่างนี้มันจะไปอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้
โอ้
ถ้ามันตึง
มันก็อยู่แค่นี้แรงมันก็หมดสักหน่อย
ใช่ถ้ามันตึงเนี่ย
ครับ ถ้ามันตึง
ตึงมันก็จะตึง มันจะปิ้นอย่างนี้
โอ้ มันเงืองขึ้นแบบนี้
มีสิทธิ์จะออกได้
มีสิทธิ์ออกได้
ไม่มีสิทธิ์ออกจริงๆ
อันนี้มีสิทธิ์ออกจริงแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เข้า
ต้องทำอย่างนี้ เมื่อก่อนนี่ ก็เหมือนเดิมเมื่อก่อน
อ๋อเมื่อก่อนตึงโอ้ตอนนี้ทำแบบระบบรูดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
มัน ไม่เมื่อก่อน มันไม่ตึงใช่ไหมเมื่อก่อนมันพอดีทำไมมันถูกดูตัวรู้มันถูกดูตัวดู
ครับ
มานี่ขอมันเลยยักมันมาไม่ได้
ครับอ๋อครับ
หน่อยมันมาขาดน้ำแนวออกมันแนว
ทีนี้เลยมาทำใหม่แบบรูดครึ่งหนึ่งทีนี้ไม่ได้รูดไปหมดเป็นแบบเป็นถุงเลยเนาะพ่อเนาะ
ไว้มันตึง บอย
รูดไปแค่ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวแค่นี้เอง
นี่ ขัน
นะครับ
ที่มันตึงนี่มันขันมันตึงปั๊บ ย่ำนกถือกันบ่มันตึงมันจะมันตึงเนี่ย
ครับ เอาส้มมันตึงเอาผมจับไว้ให้เอาโอเคเอาตึงแล้วนี่เอาตึง
นี่เจ้า มันตึงตึงแล้วมา
เอาเวลาดิ้นๆยังไงทีนี้
มันเนี่ยมันตึงมันตับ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 มันกระโปงออกซะ
อย่างนี้ นะครับ ไม่ได้แหลก
มาสิปั๊บ
ใช่ไหม
เกิดมาสิปั๊บ มันดีไปตกมานี่มันดังว่าเงาเนี่ยมันก็ตกข่างเนี่ยบัดเอาไม่ไปใส่บัด
ครับ โอ
อ้า
้นะครับนี่
น่ะมันก็เรียบร้อย
แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เข้านะครับ
ไม่มีสิทธิ์จะเข้า
<laughs>
จะตายอย่างเดียว
เอาล่ะพี่น้องครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพ่อบัตรคงจะไปเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ
แล้วก็เดินกลับ
ไม่ทราบว่านกเจ้าขาว นกกระยางขาวนี่เหยียบหรือยังไม่ทราบนะครับเพราะว่า
ไม่รู้
เห็นนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้น <laughs> นะครับขาวๆตรงนู้นนี่นกขาวเนี่ยนะครับ ทีมงานนั่งเฝ้ากันอยู่
มันดู
ไม่แน่นะไม่แน่เนาะบัตรเนาะ
เกิดอะไรตัวเป็นอะไรวะอะไรวะ
ครับผม ครับผมโอเคครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อบาทสายฮานะครับมาเจอว่าที่ไรต้องมีสิ่งที่จะหัวเราะ
อาทิตย์ วันอาทิตย์
อย่างเดียว
วันเสาร์อาทิตย์เจอกันใหม่
เอาเจอกันใหม่เนาะ
ไปไหน
ครับผมครับผม
ขึ้นภู
ไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ